เปิดดวงลัคนาราศีกุม ผู้มากับคำว่าใช่ ลัคนาราศีกุมณช่วงเดือนธันวา2568นี้นะครับจนถึงปลายปีเลยล่ะนะ กำลังจะถึงคราวพลิกฟ้าเปลี่ยนชะตาชีวิตด้านการงานการเงินและโชคลาภ เทวฤทธิ์โชคมาถึงแล้วเทวดากำลังจะให้โชคคุณณเร็วๆนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไปเบิ่งกันเลยครับ เมื่อก้าวสู่เดือนธันวาโดยประมาณครึ่งเดือนเป็นต้นไปนะครับ มุมของตัวเลขดวงดาวเนี่ยก็จะโคจรในลักษณะให้คุณแก่ดวงชะตาชาวราศีกุมในภพลาภะ อย่างชัดเจนก็ตามนี้เลยนะครับ มันจะปรากฏเป็นตามนี้ก็อยู่หลังวันที่ 23 นะวันที่ 23 เป็นต้นไปนะครับ ยาวไปจนถึงปลายปี ถึงปลายปี เสาเล็งเพ่งอสุราหรือเสามาเล็งกันก็ได้ทับกันเนี่ย คือคู่ที่หนึ่งแล้วเป็นโชคลาภใหญ่ ตัวเป็นตัวจะเป็นตัวโชคลาภใหญ่ ของปีนั้นของเดือนนั้นด้วย คู่ที่สองที่มาทำงานเนี่ย ก็คืออาทิตย์ โคจรเล็งกับพฤหัส ทับหรือเล็ง ก็ส่งผลเหมือนกันก็คือตัวนี้ และได้คู่ที่สามมาเนี่ยก็ดาวศุกร์ มากระทบกับ ดาวอังคารคู่มิตร ในภพลาภะ ถ้าด้านอาชีพ การงานก่อนเนี่ย ดาวการงานก็คือดาวอังคารนะครับดาวอังคารภพศาสตร์ชะและก็ภพกัมมะ กัมมะขึ้นมาเป็น ลาภะ ก็หมายความว่าหน้าที่การงานจะประสบความสำเร็จมีโชคจากการทำงานทำงานอะไรมันก็ราบรื่น อยู่คำว่ามีคำว่าราบรื่นอยู่ แต่ ข้อเสียก็มีนะ เมื่อมันมีดาวอาทิตย์มาลอยเนี่ยดาวอาทิตย์ก็มาอยู่ในคู่ศัตรูกับอังคารเนี่ย มาอยู่ในบ้านพฤหัส ก่อนที่พฤหัสจะมาเนี่ย มันจะเกิดการทะเลาะกันก่อน ก่อนพฤหัสจะเข้ามาเนี่ยอาทิตย์กับอังคารมันจะทะเลาะกัน มันจะทะเลาะกันก็เรื่อง การงาน ก็ทะเลาะกันเรื่องงานเรื่องงานต่างๆนั่นแหละ อันนี้ระวังหน่อยนะครับ เป็นคู่อุบัติเหตุและคู่ศัตรูเนี่ยการขับรถการใช้รถต้องระมัดระวังเอาไว้หน่อยนะครับในช่วงเวลาที่ว่านี้นะ ก็ต้องระวังอุบัติเหตุเช็คให้ดีจะไปไหนมาไหน เช็คเครื่องยนต์ช่วงบนช่วงล่าง เช็คถ้าขับรถทางไกลไปไหนก็เช็คทั้งประกันด้วยอย่าให้ขาดนะครับมันจะได้ไม่มีปัญหา ภพศาสตร์ชะ เป็นพูดถึงสังคมเพื่อนบ้านนั่นแหละ สังคมเพื่อนบ้านการทะเลาะกับคนข้างบ้าน ขัดแย้งกันกับคนในที่ทำงานอะไรแบบนี้นะนี่คือข้อเสียของมันก็มีอยู่ การบาดเจ็บ ศีรษะพวกนี้นะ คิดเครียดปัญหาการงานมีปวดหัวความดันขึ้น มันก็จะมีโอกาสแบบนี้อยู่เพราะอาทิตย์เข้าเรือนธาตุไฟมันจะร้อนได้ง่ายอารมณ์ร้อนได้ง่าย อาทิตย์เข้าธาตุไฟความมั่นใจมันจะมีมากขึ้น อารมณ์มันก็จะขึ้นได้เร็ว นะข้อเสียนะครับ ดังนั้นการกระทบกระทั่งกันเนี่ยจึงต้องควรระวังเอาไว้อยู่ แต่พอดาวพฤหัสย้ายถอยหลังเข้าไปปุ๊บเนี่ย มาเป็นตัวแยก ดาวศุกร์จะเข้ามาอยู่ในตำแหน่งนี้ตั้งแต่วันที่22นะ ก่อนหน้านั้นดาวศุกร์จะอยู่ตำแหน่งนี้ก่อน ดาวศุกร์จะอยู่อย่างนี้ อาทิตย์กับอังคารเข้าไปไฟกันก่อน ซึ่งก่อนถึงวันที่22เนี่ย วันที่16อาทิตย์เข้าวันที่6ธันวาอังคารเข้าเนี่ยมันจะมาไฟกันก่อน ไอ้1กับ3เนี่ย แต่พอดาว6มาวันที่22เนี่ย อาทิตย์พฤหัสก็มาเล็งเนี่ยอันนี้จะสงบสุขในที่นี้ อาจึงจะสงบสุขลง นะครับปัญหาต่างๆนะ สุขมาจากสุภาพก็คือผู้ใหญ่แหละเข้ามาห้ามหากก็มีปัญหากันนะ ดาวศุกร์เข้าอยู่ตำแหน่งนี้เป็นมหาจักร ไม่ธรรมดานะเนี่ยลาภที่จะได้มาเนี่ย มาจากอะไรตัวมันมาจากสุภะ พันธุพันธุสุภะ ได้ทรัพย์สินใหญ่ๆหรือเปล่าเนี่ยใครจะซื้อรถซื้อบ้านเนี่ย ก็มีเกณฑ์ได้นะเนี่ย มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้นั่นแหละนะครับเพราะ ดาวศุกร์เนี่ยขึ้นตำแหน่งใหญ่อยู่ อังคารก็ยังได้อุจจาวิราชด้วยนะครับ เรียกว่าดาวการงานก้าวขึ้นตำแหน่งใหญ่ ผู้คนพูดถึงนิยมชมชอบความสำเร็จหน้าที่การงาน ถ้าอยู่ในช่วงเดือนธันวา เป็นต้นไปนี่ จะเป็นเกณฑ์ที่ดี และสำคัญตัวหนึ่งดาวเสาร์กลุ่มลัก เป็นนรเกณฑ์อุดมเกณฑ์นรอุดมเกณฑ์ ก็เป็นเกณฑ์แห่งทรัพย์สินความสำเร็จอีกตัวหนึ่ง ได้กี่ดวงแล้วนี่1ดวง2ดวง3ดวงโอ้3ดวงทำงาน3ดวงทำงานแบบชัดๆเลยนะเนี่ยราศีกุมในภพลาภาเนี่ย ถ้าพูดถึงการเงิน ก็จะได้เงินใหม่ๆเงินจากการเสี่ยงโชคได้นะปุตตะการเสี่ยงโชคเงินก้อนใหม่ สิ่งใหม่ๆที่ทำ จะนำมาซึ่งลาภผลและความสำเร็จเนี่ยเพราะมันไปจากภพลาภาด้วย ราศีกุม ถ้าแนะนำให้แนะนำนะครับ ประมาณวันที่30ธันวานี่ลองเสี่ยงโชคดูนะ เพราะดวงมันจะเป็นลักษณะเกาะกลุ่มกันแบบนี้ในช่วงวันที่30ธันวานะครับ ช่วงปลายเดือนนั่นแหละ แต่วันที่16นี้มันยังไม่ถึงแบบนี้วันที่16มันจะกระจัดกระจายกันอยู่6ยังไม่มาดาวศุกร์ยังไม่เข้ามันยังเป็นการทะเลาะกันของอังคารกับอาทิตย์อยู่ ให้ลากยาวไปถึงมกราเลยให้ยาวไปถึงมกราเป็นช่วงดวงเปิด สูงส่ง ดวงพลิกเปลี่ยนดวงชะตาลัคนาราศีกุมแน่นอนครับ มั่นใจเลยนะมั่นใจแหละลัคนาราศีกุมต้องมีคนถูกหวยถูกลอตเตอรี่แน่ๆแล้ววันนั้น หลายคนอยู่ แหล่งที่มาของรายได้ที่ว่านี้ อย่างแรกก็คือมาจากอาชีพหลักหน้าที่การงานการค้าการลงทุนอันเนี้ย จะดีขึ้นจะเฟื่องฟูขึ้นออเดอร์จะเข้า ลูกค้าจะ ซื้อสั่งของมากขึ้นนะครับอีกตัวนึงก็คือในลักษณะของการเสี่ยงโชคนั่นแหละนะ เสี่ยงโชควัดดวงกัน เกณฑ์จะได้มันก็มีประมาณนี้แหละนะครับได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคนนะ เมื่อก้าวเข้าสู่กลางเดือนธันวาเป็นต้นไปนั่นเองนะครับนะ มากน้อยขึ้นอยู่กับตัวที่มันเป็นตัวรับในพื้นดวงของแต่ละคนนั่นแหละนะว่าจะมีดาวคู่มิตรคู่ศัตรูคู่มะเร็งในทางที่ดีหรือเสียไหมนะ ตัวนั้นจะเป็นตัวแปรว่าจะได้มากได้น้อยต่างกันนะครับ เอาสั้นๆครับวันนี้เอาสั้นๆไม่เอายืดเอายาวเอามาบอกแนวทางว่า เป็นดวงที่เทวดาผู้มีฤทธิ์มีอำนาจ เทวฤทธิ์โชคจะให้คุณให้โชคให้ลาภต่อดวงชะตาของผู้ที่ ใครตั้งใจที่ฐานจิตขออะไรอยู่ก็มีองค์สำเร็จนะครับ ขอให้สำเร็จ ดังปรารถนานั่นแหละนะครับนะ ดาวทำงานแล้วที่เหลือก็อยู่ที่ตัวคนจะ action ไปด้วยนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะขอโชคดีตามดวงวาสนานะครับ